ครับสวัสดีวันหยุดนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์นะครับจะมา นำเสนอสรุปนะครับเลขเด่นล่างนะครับประจำงวดวันที่1นะครับ วันที่1สิงหาคม 2565 นะครับ ครับวันนี้อาจารย์มี2สูตรนะครับ สองสูตรนี้ก็ สูตรทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับสูตรนี้นะครับเดินดีนะครับเดินมา16งวดติดๆแล้วนะครับสูตรนี้นะครับ ครับสูตรนี้ก็เดินดีเช่นกันนะครับอาจารย์เห็นว่า2สูตรนี้มันไม่ตรงกันนะครับงวดนี้นะครับ เพราะว่าสูตรเดินมาดีถึง16งวดนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับครับขอให้ท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอแจ้งคำเตือนก่อนนะครับกับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังทางสถิติ ของตัวเลขตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับครับนี่มันเป็นเพียงคลิป ย้อนหลังหาสถิติของตัวเลขนะครับครับก็มาเริ่มกันเลยครับ ครับวันนี้อาจารย์มีมา2สูตรนะครับมีมา2สูตร ครับ2สูตรนี้ก็เป็น2สูตรเลขล่างนะครับก็เดินดีมานะครับ16งวดนะครับ16งวด ครับ <coughs> เดี๋ยวสูตรอาจารย์จะอธิบายท้ายคลิปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอาจารย์เห็นก็นำมาแบ่งปันกันนะครับครับก็ขอให้ท่านนำไปใช้นะครับด้วย ดุลพินิจของท่านนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลนะครับแล้วก็ตัดสินใจด้วยดุลยพินิจของท่านก่อนที่จะนำข้อมูลไปใช้นะครับ ครับอาจารย์เริ่มจากงวด58เลยครับรวบรัดนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ สูตรนี้ติด5นะครับ สูตรนี้ติด8เลขออก58นะครับพอเลขออก09อันนี้ติด2ตัวนะครับ09สูตรนี้ติด9นะครับ พอเลขออก06นะครับงวดถัดมา06ตัวนี้ติด0นะครับ สูตรนี้ก็ติด0ครับงวดที่ออก02นะครับ สูตรนี้ก็ติด0นะครับ ครับสูตรนี้ก็ติด0ครับงวดที่ออก92อันนี้ก็ติด9นะครับ อันนี้ก็ติด9นะครับเพราะว่า2สูตรนี้ได้ตรงกันนะครับงวดนี้นะครับ แล้วงวด61นะครับงวดถัดมาออก61นะครับ ออก61ก็คือ สูตรนี้ติด6นะครับ สูตรนี้ติด1นะครับ ครับงวดนี้ทั้ง2สูตรไม่ตรงกันนะครับกับพิจารณาดูให้ดีนะครับ2สูตรนี้ไม่ตรงกันก็ออกคนละตัวนะครับส่วนงวดนี้2สูตรตรงกันนะครับ ครับสูตรตรงกัน ครับงวดนี้ก็ตรงกันงวดนี้ก็ ตรงกันเฉพาะ0กับ9นะครับ ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับคือถ้างวดไหนไม่ตรงกันก็จับชนได้เลยนะครับและบังเอิญ งวดที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับอันนี้ได้3 4 5อันนี้ได้5 6 7นะครับก็ชน5นะครับชน5เลขออก53นะครับ ครับสูตรนี้เข้า53ครับสูตรนี้เข้า5นะครับ สูตรนี้เข้า5นะครับ ครับนี่ครับ ทีนี้งวดที่จะถึงนี้นะครับที่อาจารย์นำมาแบ่งมาปันเพราะว่าอาจารย์ เห็นทางกลุ่มเพื่อนนะครับสายอาจารย์ที่โคราชก็ส่งมาให้ชมอาจารย์พิจารณาแล้วเห็นว่าทั้งสองสูตรนี้ไม่ตรงกันนะครับสองสูตรนี้จะเป็นเลขคนละฝั่งเลยทีเดียวครับฝั่งนี้ได้2 3 4ฝั่งนี้ได้7 8 9นะครับ อาจารย์ก็เลยนำมาจับคู่สรุปให้นะครับถ้าเผื่อว่าเราจะมีโชคมีลาภกันนะครับ อันนี้ก็ตามที่อาจารย์เคยพูดไว้เป็นประจำนะครับเป็นเพียงตามหลักการทางสถิติเท่านั้นนะครับโปรด ใช้ดุลพินิจของท่านก่อนที่จะนำข้อมูลไปใช้ทุกๆ ครั้งนะครับตัดสินใจให้ดีนะครับเพราะว่าการลงทุนนั้นเป็นของท่านนะครับอาจารย์เป็นเพียงคนนำเสนอตามหลักการทางสถิติย้อนหลังไปเท่านั้นนะครับส่วนข้างหน้าหรืองวดต่อไปเลขจะออกมาตรงตามนี้หรือไม่อาจารย์ก็ไม่ทราบนะครับพอเห็นมันเข้าท่าดีเอ๊ะอันนี้เข้าตาก็นำมาแบ่งมาปันกันนะครับ <laughs> ครับเพื่อจะ ว่าจะมีโชคมีลาภด้วยกันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเลขมันไม่มาตรงตามนี้อาจารย์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับงวดวันที่1นะครับวันที่1ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ1สิงหาคมนะครับ2565นะครับ อาจารย์จะรวบรัดหน่อยนะครับอาจารย์จะเอานะครับ2 3 4จับคู่ชนเลยครับ7 8 9อันนี้ก็พูดตามความเป็นจริงนะครับว่าตามความน่าจะเป็นถ้าสูตรทั้งสองสูตรไม่ผิดในงวดถัดไป นะครับเลขก็จะต้องมาตามนี้นะครับมันน่าจะเป็นไปแบบนี้นะครับ ครับก็คือ27 28 29นะครับ37 38 39นะครับ47 48 49นะครับตามนี้นะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับเลขมันจะมาไหมนะครับเลขมันจะเดินต่อไปอีกไหมนะครับอันนี้ก็ช่วยกันใช้ดุลพินิจวิจารณญาณกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าสูตรนี้เดินมา16งวดแล้วนะครับสูตรนี้ก็ประมาณ10งวดได้แล้วนะครับ อาจารย์เห็นว่ามันไม่ตรงกันครับงวดนี้ครับก็เลยจับมาชนให้นะครับสรุปไว้ให้เลยครับนี่ครับ งวดวันที่1สิงหาคม2565นะครับตามนี้นะครับ27 28 29 37 38 39 47 48 49กลับไปด้วยนะครับส่วนตัวที่อาจารย์ชอบนะครับงวดนี้นะครับ อาจารย์ชอบ และก็คิดว่ามันน่าจะเป็นนะครับ เลขสวยพูดง่ายๆครับอาจารย์ชอบแบบนี้ครับ38 49นะครับ นี่ครับชอบ 2 ชุดนะครับ และตัวหนึ่งนะครับสิ่งที่ควรระวังเอาไว้นะครับคือ6 63 กับ 69 นะครับ63ประธานไป68 กับ 69 นะครับครับในสูตรไม่มีนะครับแต่อาจารย์ชอบครับชอบอยู่ครับตัวนี้นะครับ ถ้าสูตร 2 สูตรนี้พลิกไปนะครับจะเป็น สูตรนี้หรือสูตรนี้พลิกไปนะอาจจะเป็น 6 ได้นะครับก็มีแค่ 68 69 นะครับแต่อาจารย์ยังมั่นใจว่า 2 สูตรนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเดินต่อนะครับก็ลองดูนะครับลองดูครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับลองดูนะครับงวดวันที่1 สิงหาคมนะครับจะเป็นตามนี้หรือไม่ส่วนวิธีทำสูตรอาจารย์จะให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับครับก็คิดตามนี้นะครับวิธีทำสูตรนะครับ สูตรที่ 1 ก็คือสูตรนี้นะครับสูตรซ้ายมือนะครับสูตรที่ 1 บนนี้นะครับ สูตรที่1นะครับ นี่ครับอันนี้รางวัลที่1นะครับ620405นะครับแล้วก็ใช้ครั้งที่1นะครับ แล้วก็ใช้ครั้งที่3นะครับแล้วก็ใช้ครั้งที่4นะครับ นี่ครับอันนี้อาจารย์จดเรียงมาเลยนะครับ ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4นะครับตามใบตรวจของโชคอนันต์นะครับท่านก็หาเลขที่ตรงตามนี้มาทำเลยนะครับ ครับนี่ครับ ใช้หลักพันนะครับ บวกกับหน่วยครั้งที่1นะครับบวกร้อยครั้งที่3 10ที่3 10ที่3ร้อยครั้งที่4แล้วก็บวกคงที่2นะครับนี่ครับบวกตามนี้นะครับสูตรที่1ได้789นะครับก็คือจะเป็นสูตรนี้นะครับ ครับแล้วทีนี้มาสูตรที่2นะครับสูตรที่2นี่ง่ายมากครับตั้งรางวัลที่1เลยนะครับ620405นะครับให้เอา หลักร้อยรางวัลที่1หลัก10รางวัลที่1บวกกันนะครับแล้วก็บวก8คงที่ครับ4บวก0บวก8เท่ากับ12 2 3 4นะครับตามนี้นะครับสูตรนะครับครับวิธีทำสูตรตามนี้นะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ เอาท่านใดอยากจะได้สูตรไว้คิดคำนวณดูถ้าเผื่อสูตรเดินต่อก็เอาไปคำนวณต่อได้นะครับเก็บไว้ใช้เก็บไว้ดูกันนะครับแต่ถ้าสูตรมันไม่เดินต่อนะครับมันไม่เป็นตามสถิติที่ผ่านมาที่เราเห็นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้ล่วงหน้าหรอกครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับก็ทำไปแต่เพียงว่าตามหลักการทางสถิติตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับครับก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ อันนี้อาจารย์ก็รวบรัดให้แล้วนะครับทั้ง2สูตรนี้นะครับสูตรที่1สูตรนี้เดินมา16งวดนะครับสูตรนี้ก็ประมาณ10งวด อาจารย์เห็นเพื่อนสาย กลุ่มอาจารย์ที่โคราชส่งมาให้อาจารย์ก็เลยมาเช็คดูนะครับสนใจก็จับคู่ไว้ให้สรุปไว้ให้ตามนี้เลยนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับงวดนี้ล่างนะครับอาจารย์ฟันที่27 28 29 37 38 29 47 48 49นะครับแล้วก็มีเน้น38 49กลับตัวไว้ด้วยนะครับกลับตัวไว้ด้วยครับ ถ้าถามอาจารย์ว่า ทั้ง3หลักนี้อาจารย์ชอบหลักไหนหลัก3ครับสวยที่สุดนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับถ้าเลขมาตามนี้ก็ขอให้ท่านทุกท่านจงโชคดีมีชัยนะครับครับได้ ทุนหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ <laughs> ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับที่ เข้ามารับชมคลิปของอาจารย์ในคลิปนี้นะครับครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ